สวัสดีสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเย็นๆแบบนี้กันหน่อยครับทุกคนโอ้โหมีข่าวใหญ่มาอัปเดตให้ฟังนะครับสื่ออย่าง The Telegraph ครับสื่อใหญ่ตอนนี้บอกว่ากลุ่มทุนจากประเทศกาตาร์ครับเตรียมยื่นข้อเสนอขอซื้อสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้หลังแสดงความสนใจอย่างจริงจังเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเราต้องบอกว่าทางด้านของ Fenway Sports Group ครับหรือว่า เอฟ เอส จี เนี่ยประกาศขายสโมสรออกไปตั้งแต่ปลายปีก่อนแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ครับยังไม่มีความคืบหน้าในช่วงที่ผ่านมาเลย แถมตอนนี้ครับผลงานในสนามของลิเวอร์พูลเองก็ย่ำแย่ลงไปทุกทีครับตกมาอยู่อันดับเก้าของตารางคะแนนบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมกับมีเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลครับให้มีการอัดฉีดเงินเพิ่มเพื่อเสริมขุมกำลังให้แข็งแกร่งมากกว่านี้นะฮะ แล้วรายงานก็บอกว่าคาดหมายว่าจะมีข้อเสนอขอประมูลลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูในเดือนกุมภาพันธ์นะซึ่งเป็นเดือนหน้าและตอนนี้ยังออกได้ทุกหน้าเลยนะครับตอนแรกครับมีข่าวลือมากมายว่าใครเนี่ยจะเป็นนายทุนหลักในการขอซื้อลิเวอร์พูลนะครับมีข่าวกับกลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียบ้างกาตาร์บ้างรวมไปถึงสหรัฐอเมริกานะครับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ครับจะเป็นกลุ่มทุนของประเทศกาตาร์ครับที่นำโด่งเป็นตัวเต็งในการเทคโอเวอร์ลิเวอร์พูลมากๆนะครับนักข่าวคนกาตาร์อย่างโมฮัมเหม็ดไซอิสอันคาบีครับได้พูดผ่าน The Anfield Talk นะครับสื่อออนไลน์ท้องถิ่นว่ากาตาร์กำลังให้ความสำคัญกับการซื้อสิทธิ์ของสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากและแสดงความสนใจอย่างจริงจังเลยครับตอนนี้ แต่ว่าการทำสัญญายังไม่เสร็จในเวลานี้ครับมันคงจะชัดเจนมากขึ้นและเราจะได้เห็นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับอันนี้ก็คือโมฮัมเหม็ดไซอิสอันคาบีได้พูดไว้นะครับว่ากาตาร์ตอนนี้สนใจจริงๆที่อยากจะเทคโอเวอร์สโมสรลิเวอร์พูลแล้วนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์ก็มาให้ผมได้แล้วจัดมาแล้ววัยรุ่น